วันนี้นะครับผมสวัสดีพี่เพื่อนนะ วันนี้เนื้อเยื่อมานะครับ จากศรีลังกา พวกซิงโกเนียมนะครับ แล้วก็ เป็นฟิโลนะครับ หลายตัวเหมือนกัน นะครับ ในสวนเรานะครับ เน้นเนื้อเยื่อ เน้นการเพาะพัฒนานะครับ เราจะมีอนุบาล นะครับ อนุบาลโรงอนุบาลเนื้อเยื่อนะครับ ผมมาตรฐาน ด้วยวัสดุปลูกชำนะครับ พีทมอสกับเพอร์ไลท์นะครับ เป็นหลักในการเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ ผมภายใน ห้องอบเรานะครับ ก็จะมีการ มีอุณหภูมินะครับ ในการฆ่าเชื้อฆ่าอะไรเรามีครบทุกอย่างนะครับ วันนี้ก็ได้จัดเตรียมนะครับเนี่ยวัสดุปลูกเนื้อเยื่อนะครับ ผม เนี่ย ไม้ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นพวก ไม้ซิงโกเนียม แล้วก็ โฮลามิน่านะครับ ผมเนี่ยร่วมแรงร่วมใจกันทำ ส่วนเกษตรนะครับน้องแฟงก็ จัดเตรียมนะครับสถานที่แล้วก็ก่อนที่จะมาปลูกนะครับ เราก็ต้องฉีดพวกยากันเชื้อรา พวกรามันชอบขึ้นพี่ๆเพื่อนนะครับ ก่อนปลูกเราก็ต้อง ฉีดยากันเชื้อรานะครับ ล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็จุ่มด้วยพวกยาฆ่าเชื้อฆ่าอะไรนะครับ ก่อนที่จะนำมาปลูกนะครับ ผม มาเมด่าง วัสดุปลูกชำ ด้านล่างก็จะเป็นเพอร์ไลท์ ใส่ เนี่ยเนื้อเยื่อมันมีอย่างหนึ่งดีอย่างหนึ่งก็คือ เราจะได้ พวกด่างพวกอะไรมา อย่าง Red Secret อย่างเงี้ยนะครับ เราจะได้ด่างเยอะ ไม้เนื้อเยื่อมีดีก็คือ ส่วนมากเราจะได้ด่างนะ วัสดุปลูกชำมีอะไรบ้างก็คือ peat moss นะครับกับเพอร์ไลท์ เราปลูกจำนวนมาก นะครับ รดน้ำให้ชุ่มๆนำไปอบ นี่เราจะฉีดยานะครับฉีดยากัน พวกระบบเชื้อรา นะครับ ดูพี่ๆเพื่อน ฟิโลใบเงินนะครับ เชื้อราขึ้นเลยนะครับแบคทีเรียเชื้อราขึ้นนะครับเรามีวิธีแก้ยังไง นะครับเราต้องแยกนะ อย่างซิงโกเนียมตัวนี้นะครับทิ้ง ตัวนี้นะครับ เชื้อรา ราขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับไม่ใช่ราเชื้อรานะครับ วิธีการแก้นะครับผมเราก็ต้องแยกอย่างนี้นะครับ แยกแล้วก็เราจะมีตัวยา นะครับเราจะมีตัวยา พอล้างน้ำให้สะอาดนะ น้ำเราก็จะมีหลายขั้นตอนนะครับมีน้ำเปล่า2ถังนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ เอาออกจากกระปุกนะครับผมกลับปลูกเรียบร้อยก็มาใส่เนี่ยตะแกรงตะกร้าเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นเรามีตัวยาตัวนี้ นะครับ ฆ่าราฆ่าเชื้อราอะไรได้ทุกๆชนิดนะครับสำหรับอนุบาลเนื้อเยื่อหรือไม้ ที่ติดเชื้อรานะครับลุงเกษตรใช้ตัวนี้แหละนะครับเป็นยาของเกาหลีใต้ นะครับผมให้ดูยี่ห้อแต่ไม่ได้ขายยานะครับผมไม่ได้ขายยา ให้ดู แช่น้ำยานะครับ เอาไว้สัก นาที2นาทีนะครับผมไม่ต้องนานก็ได้ หลังจาก ที่เราใช้ระยะเวลาในการปลูกนะครับผม ก็หลายวันเนาะนะครับกว่าจะเสร็จเพราะว่า เนื่องจากงานนะครับมันค่อนข้างที่จะเยอะหลายอย่างนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นแคคตัส นะครับไอ้พวกหัวกราฟพวกอะไรนะครับผมพวกแคคตัสพวกอะไรก็เยอะแยะนะครับพร้อมที่จะส่งต่างประเทศอย่างเงี้ยนะครับพวกหัวอะไรนะหัวสีแคคตัสนะประมาณนะครับผม แล้วก็จะมาปลูกเนื้อเยื่อด้วยนะครับสารพัดอย่างหลังจากทีมงานเรานะครับผมทีมงานเราปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นเนื้อเยื่อหลากหลายตัวนะครับพี่ๆเพื่อน นะใน อนุบาลนะครับในห้องอนุบาลเรานะครับ ประมาณ สักเดือนหนึ่ง นะครับผมพอเราปลูกเสร็จนะเดือนหนึ่ง พูดง่ายๆก็คือปลูกเสร็จปุ๊บนะครับผมเราจะรดน้ำซ้ำไปอีกทีหนึ่งนะครับน้ำเปล่าเรานี่แหละ เอาแบบอย่างเงี้ยนะครับผมให้มันแบบมันหมาดนึงนะครับผม ย้ำเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราอบ นะครับประมาณเดือนหนึ่งเราถึงจะเปิดห้องอบได้นะครับมาเช็คน้ำมาเช็คอะไรนะครับประมาณเดือนหนึ่งพี่ๆเพื่อน นะครับ เราค่อยเปิด ห้องอบเรามาดูนะครับมาดูวัสดุ ดินปลูกแห้งหรือเปล่านะครับแห้งหรือเปล่าถ้าแห้งเราก็รดน้ำ ถ้าไม้เนื้อเยื่อเรายังไม่โตพอเราก็ปิด อบนะครับรดน้ำเสร็จแล้วก็ปิดอบไว้เหมือนเดิม นะครับ ประมาณนักเดือนกว่า2เดือนก็นำไป ปลูกแล้วเปลี่ยนกระถาง แล้วก็นำไป ห้องอบอีกรอบนึงเพื่อที่จะเร่งให้ไม้มันโตนะครับผมสวนไม้ในเกาหลีใต้นะส่วนมากเลี้ยงไม้เนื้อเยื่อเนื้อไม้อะไรก็ช่างนะครับผม จะเลี้ยงในห้องอบ ถ้าเลี้ยงในห้องอบนั้นไม้มันจะโตไว นะครับให้อยู่ในความร้อน นะครับผมในอุณหภูมิความร้อนยิ่งช่วงนี้ฤดูหนาว นะครับค่อนข้างที่จะลำบากนะครับผม เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หยิบยกบรรยากาศนะครับผมการชำเนื้อเยื่อนะครับผมสั่งเนื้อเยื่อมาจากศรีลังกานะครับ หลายตัวเหมือนกันนะครับไม่ได้บอกเนาะไม่ได้บอกว่ามีตัวไหนบ้างนะ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ยกตัวอย่างพวกอะไรนะ ซิงโกเนียมแล้วก็ฟิโลนะครับหลายหลากหลายตัวเลย โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ให้ดูแนวทางในการปลูก อนุบาลเนื้อเยื่อนะครับในสวนดอกไม้ในเกาหลีใต้ในสวนไม้ด่างในเกาหลีใต้นะครับผม ขั้นตอนในการทำนะครับคร่าวๆเล็กๆน้อยๆแล้วกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มเกษตรด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปในคลิปหน้านะครับผมดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับดูเพื่อความ บันเทิงนะครับสร้างแรงบันดาลใจให้กับพี่ๆเพื่อนนะครับน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับผมก็ สามารถที่จะ ศึกษาหาข้อมูลนะครับหาความรู้ถ้าเผื่อเอาไปทำแล้วนะครับผม จะมีรายได้นะครับรายได้เสริมราย ได้หลักนะครับเลี้ยงครอบครัวได้นะครับสำหรับไม้นะครับไม่มีวันตายคำว่าไม้ไม่มีวันตายนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ